เม่ทรงค่าไม่ทรง,งปีปีน้องไอ,อ้ก็้อยเซพอปันแห้งเขาใส่หมวกฮัมกูโก้คันดอมมื่ได้เป็นวันที่เศร้าเหลือนทนโขกปีสองเห็นเศร้าเอ็ดค่ะ ในตอนแนกเขาไลยเอาข่าวเงาวยาวก็เป็นคอหลีฟังในะคณะเดมมาอบรนไคเนน่เนปปิ่นเพในปันพีน้องข้า,าให้เลับผููกว่าว่าจังหนังในะค่ะเปิงเป็นอันไดน้ก็เป็นลูกอ่อนค่ะโจมนำตายในค่ะเป็นกว่าเมื่อววาันที่สิบเก้าในกล้วยวันในค่ะอข้าในก็ลูกอ่อนยิ่งสามก็ในเอาเป็นพี่น้องกันในขนาดเลยเลนนำตีเน่นำน้องเสียวและโจมนำกว่าวันในค่ะ เมื <iyorsun. S 2> ่อข้าวย่ำกลางค่าขนะมอค6โมงวันที่บเกาหลุนทนหกปีงเหร้าเอสนั่นในขณะอยู่ดีเจ้าหน้าทีู่มมิปนพรเขาเลยหับแจ้งว่ามีลูกอ่านจมนำตายเนี่ยเนาะ อันนี้ก็เป็นตีเน่ใจตอนชายาพุ่มจึงไทยเนี่ยค่ะให้ดันแถวและเจ้านาดีพมิพูนพรานเขาเนี่ยก็เลยล่วงเปลื้อนตีกว่ากดทัดด้วยเนี่ยค่ะเพราะว่ากว่าถึงตีเน่เปลื้อนตีเย่าเนี่ยจึงเลยกว่าโหบทบหันลูกอ่อนยิ่งขนาดตั้งแสงตั้งมดเลยมีสามก่อเนี่ยค่ะอ่าตั้งสามก่อก็ลูกตายกว่าเย่าเนี่ยค่ะลูกอ่อนตั้งสามก้อนในคณะก็ก้อนที่หนึ่งเนี่ยจื้อห้องว่าอ่อนยิ่งที่ดันดานเนาะอายุเลยหกปีเนี่ยค่ะก้อนที่สองซ้ำเป็นอ่อนยิ่งปีอาชัดอายุเลยสิบ ปีค่ะเทียงก้อนนึงซ้ไในเป็นอ่อนยิ่งมนทีดาเนเนาะมนทีดาเน,เน,น,าเนค่ะเนาะอายุไรหาวัววาจาังหลังไหนค่ะก็เป็นปู่ค่ะเนาะก็เป็นปู่เขานั่นในอกอนลาดวา เมื่อโฮคํานั่นเนาะเนาะลูกหวานตั้ง3ก้อนเนก่อนเลนก่อกันเพราะว่าเฮาคํามาด้วยหาะขบพวกขบถึง10บขบในมันก็ตึกเป็นลูกหวานตีเลนตั้งเลนเนานะเนาะจ้อมกี่ยวจอมหวานหันเจ้าเหนียนะเนาะอ่าวปู่เขาก็ลาดว่าเข้า3ก้อนเนเลนอยู่จ้อมกันในหมู่หวานจ้อมกี่ยวจอมหวานคะเนเมื่อโฮคํานั่นนะคะว่าเพื่อว่าเข้ายื่อป่นกว่ามอ30มนาทีในเนีย่ยก็เป็นปู่ก่อมหันเข้าวเย,ย,ยื่นน่ะเนาะเอลูกหวานเจน้าเนีก่อนเลนตีเลยตั้งแล้วล่ะเนีย่ยเนี่ยหากรม ก็ดนะถามปีป,ปนนนีน้องๆเฮิรนเย่จนนวิวเออร์จองซูหันลูกวานหา้าสองสิงหา้าเนี่ยนะเนาะค่ะจมวานจมกิวนั่นก่อมหันเฮียก็อะไรกอดด้วยดีในหน้าไหนขนมันเล็บเต็มปอไก่หน้าคณะโม,ม,าามวานเขนาเนะี่ย เาะว่ากอด้วยดีในหน้าไหนก็ไปหาอยู่ตั้งหึงนั่นะน่ะเนาะ,ะไปหาอยู่ตั้งหันก้อมหันเขาเอ่อที่นั่นเนี่ยเผยว่ากอดหาหมาไหนก,ก็เป็นปูน่ในก่อก็าวโอบทบผันรถทิพย์อ่อนเขารถทิพย์ได้ตั้งแซ็บดินเขาสาก่อนั่นขณะมีอยู่หิมพานฝั่งน้องไหนค่ะกํานั้นแล้วก็เป็นปู่ก่อวัวว่าอโลเวลุอ่อนจ้าในเขาได้ลงเล่นน้ํำน้องย่ในแซ็บดินเขาถอดไว้อยู่ที่ในลู่หน้าในนั่นขนะกําไในก็ยัางโอบทบผันเที่ยงอ่างน้ําขนาดกะละมังในก็มีไว้อยู่ดี ในหนองไหนน,นั้นขนาดน่ะค่ะว่ามีประโยช่ดีในหนองให้จ้าไหนกําไนก็เป็นปวกก็ว่นว่าอาลู่อ่อนจะได้ได้เตยโลงเลนนา้าอ่อนในไหนค่ะกําเน้นแหล่ตั้งหยัดปีน้องค่ะเนาะก็อ่อนกันโลงหาในหนองค่ะโลงหาจมในน้าหนองให้หนั่นนะเมื่อเต็ๆม้านไหนก็ห้ามหันกันว่าหากว่าหามาหากว่าหามาติ๊กติ๊กในเฮีเน่เลื่องสุวนมากก็กว่าหันครับโตเขาค่ะเนาะ ตั้งตั้ง3กอค่ะตีอันเขาจมน้ํานั่นก็ลึกไว้อินเลคะ่ะนะตั้งลึกมื่หน่อยติมีหมอก2เม็ดในคะ่ะอ๋ออ๋อค่ะโหบทบหันเขาตั้ง3กอถึงก๋วยกะว่า,วาตั้ง3กอนั่นก็เป็นตายหมดยาวนั่นขนาดเนาะอ่ารู้ซิงหมดยาวในคะ่ะ ก็เป็นปอค่ะเนาะมีโพจก็หนึึงก็อันเป็นปอลูกอว่านั่นก็ลาดว่าในขย้อนฝากถึงปอมีกูก็กูโก้นั่นขนาดนาะว่าสันเจ้าหนังว่ามีลูกมีล้านในถึงอย่าไปวัยเมาม้งให้ฟังด้วยเจ้าขยูตาเสีในขนาดโกว่ามันติดเป็นเจ้าหนังไหนว่าเจ้าหนังไหนเนี่ยค่ะออกกำนังแล้วฟังเตือนถึงปอมีกูก็กูโก้ให้ฟังสตีด้วยลูกด้วยล่างตัวเจ้าก็อยู่ตาเสยเสกัมว่าในค่ะ ตั้งฝ่ายเจ้านาทีขณะโค้งปริบบานเหลือในคณะก็ไล่ขับแจงเสกอไล่กดทัดด้วยเปิงเป็นมันนันเฮในคณะจ้มขับโตลูกหวานเจออันตายกว่าตั้งสามก้อนนั่นก็อ้หมีอ้ม,ม,อม,มีห้อยหมาเจ็บสั่งนั่นคณะนาะอ้หม,มีห้อยหมาเจ็บแหละห้อยถูกเห้หายเจ้าในอ้หม,มี่ในคณะตั้งฝ่ายเจ้านาตีก็ ด้าฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็คาดล่ําวาดูอ่านต้า3สามก้อนในตินหลักเลี้ยนนาเหเนี่ย hey, เนานะนนนะนนก้อยกาว่หทํากว่าหญ้าตินน้ํหลึกแหละถึงดีปอเซนสายใจกว่าวาจังหนังในเนี่ยค่ะอยู่ที่ภูมิปุลพรนเขาในก็เอาคาบตัวล้วนด้า3สามก้อนเน,นี่ยขนะปันไห้ปเมญาติปีนองเนี่ยเห็นหลูกต้านกว่าปันจอมหนังฟิงทุ่งศาสนามีนานวาจังหนังในคะ่ะ ขคอมมอนอันไหนควใส่ม้หอมเลยเพิงอีกเอามาทีห้องการข่าวไทยรัฐไหนค่ะเนาะค่ะขคอมมอนเกรกอร์เมีหนังไหนค่ะเนาะกําในี่ยฮอคาวก็ตอมาในตอนอบโอกันไลยค่ะปีปีน้องๆค่ะเพราะว่าฮอคาวมาต้วยในขณะลูกอ่อนในนะลูกอ่อนเนี่ยในหลายๆก็เกรกอร์ใจเลีนนําค่ะเนาะลใจเลีนนําหนาให้เลยค่ะกําเนินแล้วเนี่ยก็เป็นรองดีอันรีฟังได้แต่ค่ะวนต้วยค่ะเนาะมันจ้าของเมือฮอคาวก็เหล็กเมือข้าวใส่ม้หอมเป็นลูกอ่อนเนี่ยก็ใจเลีนนําหนาแก่ปอมเมว่าอย่าไปก่อนเล่นหน้าอย ปองเนี่ยมันไข่ยุ่มค่ะนะกอกวันเลนค่ะข้าวก็นึงก็มันก็เล่นในหญ้าที่จมน้ําค่ะนะกามลีกามลิที่รอดมาในคณะจองวรรณนาผู้ทอมรายการใส่หอมกุ๊กก็ยุ่มอย่าว่าเมื่อก็เล็ยกในเตียแลใจเล่นนํากันจองแม่นค่ะเมื่อที่เมืองเฮาในแต่ก็เฮาก็ได้ก่อเล่นนําหองนําเกนี่นั่นขนาดเนาะนําหองนําเกเนี่ยก็ยิ่งแค่นหลีฟังขนาดก็เพราะนําในมันไหลอ่ะนํามันไหลในเมื่อบาปอกก็นําในมันปั่นจังไหนคะ ค่ะกำนันแลฟังไว้นำนำกรณีใน,นขนาดตอนดอกก้อนตีมีลุกมีล่างในค้าเพราะว่ากว่างญาติลึกเสสสมหมอลุยนำและเจอในขณนรเพราะว่ขาข้าปีคงเฮียนวันเสาร์วันตีนว่วเจอในในค่ะ อคานลูกดีเนสิกําไรค้าเดอ่อนพี่น้องค่ะก็ค้องด้วยคันแรงเงินเหมือนในอินเนาะวันเหมือนในเป็นวันติดค่ะนะวันติดนคันแเงินเป็นไว้งหือนค่ะเนาะคันแเงินในประ100,000ค่ะเนาะ100,000เียในแกลเงินต่อหลาย s อยู่60.75ค่ะ60.75ค่ะเนาะกําเพราะว่าเป็นเงินหยวนค่ะเงินแ่เนาะระเงินหยวนในในประ100,000ค่ะเนาะ ประวันหนึ่งแสนเนติแลกแรงเงินเขยยู่าสาปากเ2ค่ะสามปาก92.03สิจามาจ้าหนังไหนค่ะประวัตเงินกําเน่าขามาด้วยเงินต่อลาค่ะเนาะ US ดอลลาร์ค่ะ US ดอลาดอลาร์เมื่วานหนึ่งแสนป้เนติแลกแรงเงินต่อลา US ในหกสิค่ะกําเนเ่าวขามาด้วยเงินไทยค่ะเนาะ เขาค่ะ okay. มาด้วยเงินไทยประวันหนึ่งแสนเนี่ยเดี๋ยวเรียกไรเงินไทยอยู่หนึ่งพันเก้าร้อยสิบบาทค่ะเนาะหนึ่งเหงาปากปลายสิบบาทว่าจักไหนคะ่ะอนไ้เป็นคันแรกเงินตอนตะในวันเหมือนไนว่าจักหนังไหนคะ่ะ อ๋อค่ะพี่พี่น้องๆเฮาค่ะเพราะว่ามาลัดเลยเกี่ยวกับเวลองคันแลกเงินว่าสังหวะจังได๋คะนะข้าวใส่หมอหอมก็คุกใจไล่เกี่ยวกับเลยลองการปามักมีคะนะลองการปามักมีที่ในเมืองเฮาในวันเหมือนไมันเป็นจังหือปอยอก็มันตมเตอนตนดอกกอนหากินจังหือลจังได๋คะเนาะกลับมาบ่มีายาอนาจก็สิปอปอข้าวทออ,วงอ,องเกี่ยวกับก,บการปมักมีในมาอบัดคนี้นพี่น้องเฮาค่ะในคะว่า บนเมืองเข,ขาคามาเหลวได้ก็ทบดังหยาบคนาะหลายเจอหลายปืนคะนะหนึ่งก็ตัเป็นโควิดสิบก้าวันเมืองก่มงกสมาสุสักแทงสานีาน่ยก็เป็นก็ซ้ำปิกหลานแทงเฮ็เจ้าไหนคะเมื่อเหลวในพี่นองคาราไลก็กเมีความถามคนาะเงาไล่เดินลินเป็นดวยเจ้อพองค่ะจอง,ปองปเปิลปลา,าปปเปิลหลานค่าจองเปิลปลาปันตต่างโคกุน่นค่าสอสี้เจ้าไหนคะอ่าป้อแทงกรม,มาาขาขัดอีมอโอกกันอีกหนึ่งเกี่ยวกับไปนเรเงาไล่ตีเลียนลินว่ามันเป็นจือือมีเจือเืออยู่อันวันนั้นก็ค่อเต ส,บสบับสกายเซกามแคะนาลมีรองหลักไลส่สองสินจะเหื่อมากเนี่ยก็เดเอามาอบลัดมากใครเนี่ยบรรพิน้องเฮาค้าในค่ะเนาะในตอน YouTube ในช่อง YouTube สุนโตข้วาวใส่หม่อมหอมแคนาะก็เดมี่เจ๊ค่ะนะ <c ười> คุกใจอะไรอันไรอันไรวุ่นวายเดมีพ่นเหลี่ยมดัพี่น้องค่ะแล้วเดจังเป็นลองฟังเตือนสอนใจในี่ยก็เอามาอบลัดใครเนี่ยบรรนค่ะเนาะขายยินงจมูกก็ค่ะย้นะอยนให้อยูุ่ลีกินหวานและพี่น้องค่ะ์ลเพกกันเซกัมค่ะเนาะลขาเหมิดซุงกุก็ค่ะ